โอเคค่ะทุกคนเนาะวันนี้นะคะก็ได้มาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปของ Eydis Goddess of the Abyss นี่คือเกลือ <laughs> คือเกลือนะคะ คือเกลือแบบยิ่งเขียดมากเลยขอโทษขออภัยถ้าพูดคำไม่สุภาพนะคะ คือแบบว่าคือมันเกลือค่ะ คือเกลือสุดยอดมาก ในวันนี้เราก็จะมาแก้แค้นในส่วนของ Pick Up ค่ะ Pick Up Goddess of the Abyss นะคะ ก็ครั้งที่เราเราพูดเป็น Goodness เนาะ <laughs> อันนี้แปลว่าเทพีจริงๆจะเรียกว่าเทพแห่งความมืดก็ได้เนาะอ่าแต่ว่าเราจะเรียกว่าเจ้าแม่แห่งความมืด <laughs> ขอไปด้วยนะคะ ก็ค่ะก็จริงๆนะคะ มันก็จะ pick up ธาตุมืดหมดเลยเนาะที่เห็นนะคะที่เห็นเนาะก็จะแบบ pick up ธาตุมืดนะคะแต่ที่ดูก็จะมีอีดิทนะคะ นี่มีอาซึนะมีอีดิทจริงๆมีคนเรียกอันนี้ว่าอีดิทผมขาวเนาะแล้วก็จะมียูกิแล้วก็จะมีลีฟาเซธาลิซาเบธนะคะก็ อืมคือแต่จริงอ่ะคือเราก็อยากได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกแบบเราอยากได้อะทุกคน คือเราอยากได้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ถ้าสุ่มตู้นี้ปุ๊บ เราก็จะมาสุ่มตู้น้องยุยนะคะ น้องยุยนะคะ ก็เพราะว่าเราจะได้การันตีพอดี แต่โอเค ในเมื่อเราก็จะเริ่มสุ่มแล้วนะคะ แต่ทุกคนมาดูตรงที่ ตรงคำอะไรนะ exchange ค่ะ exchange ก็คือ สามสิบสาม ครั้งแล้วเนาะทุกคนก็คือสุ่ม step ไป step ที่สามแล้วก็ยังเกลือนะคะสำหรับตู้นี้จะขึ้น step สี่แล้วยังไม่ได้เลยนะคะก็มาเรามาสุ่ม Pick Up กันบ้างนะคะ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเราจะดวงดีหรือไม่ดีแต่ก่อนอื่นก็ขอแบบดวงดี ถ้าดวงไม่ดีก็คงจะต้องปล่อยวางนะ ถึงแม้ว่านางก็จะเป็น limited edition ก็เถอะนะ แต่ก็หนูขอละ หนูขอละ หนูอยากได้สี่ดาวมาตั้งนานแล้ว เกลือแล้วก็เกลืออยู่นะคะเฮ้ยครั้งนี้โหลดนานแล้วเนี่ย จะได้หรือเปล่า
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
หุยโอ้ยทัสกรีนสีฟ้า
かしこまりました。システムコール、
ทัสกรีนสีฟ้าทุกค
Generate Aerial Element。
นทัสกรีนสีฟ้า
First Element。
ทัสกรีนสีฟ้าโอเค ทัสกรีนสีฟ้านี่ก็คืออาจจะการันตีสามดาวขึ้นไป แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ใคร แต่อะครั้งนี้เราไม่กด skip นะคะ แบบกดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกลัวเป็นหลอกมากเลยแล้วหลอกนี่คือแบบใจแป้วมากเลยนะ กด skip ได้ไหมทุกคนนั่นไงดีฟ้า ทุกคน โอเค ถือว่าได้รีฟามาถึงแม้ได้รูนคิดว่าได้รูนมาแล้วกันนะคะ แล้วก็ในวันนี้แล้วก็เราจะมาสุ่มน้องยุ้ยซังนะ เพราะว่าเราได้พอดีนะ มา เอาซะแทบเจ็บเลยทุกคน
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ทำไมอีเวนต์นี้มันออกแหกเลทเยอะจัง
かしこまりました。System call。Generate Aerial Element。
ว่าแล้วต้องได้รีฟาซ้ำ จะร้องไห้
Burst Element。
โอ้โห พอได้การันตีน้องเขาก็ จะร้อง แหกเลทมาทำไม
パパ、ママ、見ててください。
เอ้ยน่ารัก
私も皆さんと戦えること、
ได้น้องยุ้ยซังแล้ว
証明してみせます。え
ปล่อยพลัง
ーい。私の力はこんなものではないですよ。
เอ้ยน่ารัก
会いたくなって飛んできちゃいました。
เอ้ยน่ารักอ่ะ โอเคค่ะงั้นก็ เดี๋ยว นานี่ นานี่ไปทางไหนแล้วก็ถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเออน้องยุ้ยซังขอบคุณค่ะ น้องมาหาเราสองคนเลยเหรอ โอเคไปก็ได้ นั่นแหละทุกคน เออถึงแม้ว่าได้กำไรอยู่ แต่ก็เสียดายที่ไม่ได้ เออ ไม่ได้ เออ ไม่ได้ ไม่ได้อีดิทแต่ก็ได้กำไรอยู่นะคะ เพราะว่าน้องยุยมานะคะ น้องยุยน่ารักอ่ะ น้องขาอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ มาหามามี่หน่อยนะ มาหามามี่หน่อย อยู่ไหนอ่ะหาย หาไม่เจอเฉยเลยอ่ะ มาหามามี่หน่อย อ้าวน้องหาย <laughs> เราหาน้องไม่เจออะทุกคน น้องอยู่ไหนอะน้องอะ อ๋อเนี่ยเจอละ โอเค อ๋อ ได้แค่นี้อันเดียว ขอบคุณที่น้องแบบว่า love limit ให้นะ แต่ก็เสียดายเลยก็คือ
レベルアップしました。
ใช้ได้แค่หินแบบ เอ่อ หินของน้องเขาเท่านั้นนะคะ เอ๊ะ แต่โชคดีนะที่แบบว่าน้องเขายังมาหาแบบ เอ่อ เขาเรียกว่ามาหาเป็นสองคน อ่า จะได้แบบ จะได้ใช้ด้วยค่ะเนาะ ไม่รู้อะ พูดไม่ออกอะ น่ารัก โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ